นี่คือเจ้าของร้าน
อ่ะได้
คุณแม่สรัญญานะครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม
ครับคุณแม่ คุณแม่เป็นรุ่นที่เท่าไหร่ครับ
่
รุ่นที่สองค่ะ
รุ่นสอง
รุ่นที่สองรุ่น
ค่ะ
แล้ว
สามล่ะ
รุ่นสามคือ
นี่ลูกสาว
อันนี้ลูกสา
ลูกสาวค่ะ
นี่
ว
ร้านนี้เขาบอกว่าเปิดมาแล้วกว่า60 ปีด้วยกัน
ค่ะ
ตอนแรกๆเนี่ยเปิดเป็นร้านหรือว่าเป็นอะไรครับคุณแม่
เป็นอยู่ในซอยนี่แหละค่ะอยู่ข้างๆซอย
ก็คือยังไม่ได้เป็นห้องตึกแบบนี้
ยังค่ะเพิ่งจะย้ายเข้ามาได้2 ปีประมาณ2 ปีค่ะ
โอ้เหรอครับ
โจ๊กปิ้นความพิเศษเนี่ยคืออะไรแม่ร้านแม่น่ะ
คือเขาจะติดใจหมูก้อนโตแล้วก็โจ๊กมันจะหอมเหมือนกลิ่นไหม้แต่มันไม่ใช่กลิ่นไหม้
อ๋อ ครับ
มันไม่ใช่ไหม้ค่ะ
นี่เห็นไหม
แล้วมันหอม
ร้านนี้มีชื่อว่าโจ๊กปริน เป็นอีกตำนานร้านอร่อยเพราะร้านเขาเปิดขายมากว่า 60 ปีแล้ว เป็นโจ๊กสูตรโบราณสไตล์จีนกวางตุ้งสำหรับเมนูของร้านนี้ก็คือโจ๊ก <laughs> คนละโจ๊กแล้ว อันนี้เป็นโจ๊กหมูไข่ไก่ โจ๊กหมูไข่เยี่ยวม้า และโจ๊กหมูไข่ไก่ผสมไข่เยี่ยวม้า ความพิเศษของทางร้านก็จะอยู่ที่รสชาติ เอกลักษณ์ของร้านโจ๊กปิ้นในแต่ละชามก็คือกลิ่นไหม้ เกิดจากทางร้านนำโจ๊กไปต้มในเตาถ่าน ก่อนจะนำมาอุ่นเดือดอีกครั้งบนเตาแก๊ส ตามที่เห็นกัน เครื่องเคียงที่มีให้เลือกใส่ในโจ๊กก็มีทั้ง หมูสับ ตับ กระเพาะ และไส้ ซึ่งเครื่องในของที่ร้านก็จะทำความสะอาดเป็นอย่างดี ก่อนจะลวกให้สุก หุยน่ากิน ถ้าอยากกินแล้วก็ไปกินกันเลย
ว้าว
โอ้โห
โจ๊กนี่นะครับผมโจ๊กปิ้นบางรักนะฮะ
แม่
คุณบนโต๊ะนี้ยังไม่หมดแค่นี้นะ
ยังไง
มีปลาต้องโกร้อนด้วยหนูจ๋ามาเสิร์ฟปลาต้องโกหน่อยจ้านี่น่ารักมากเลยลูกสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะลูกู
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะล ก
เห็นไหมมีปลาต้องโกด้วยไหม
อันนี้คือรุ่น6เลยยังฮะอันนี้
อันนี้จะรุ่นต่อไป
รุ่นต่อไปแล้วเหรอ
ค่ะค่ะอันหน้าไปยิ้ม
เพิ่งรู้ว่าโจ๊กเนี่ยมีเกาเหลาโจ๊กด้วยเพื่อน
ยังไง
นี่ดูดิเกาเหลาโจ๊กดูคุณให้โอ้โหดูหมู
เอ้า โอ้แม่
หมูเน้นๆนะดูดิเท่าไหร่นะคุณแม่
โอ้ เกาเหลา
50ค่ะ
อุ้ย 50อุ้ยคุ้มมาก
ฮะ
โอ้ 50
อิ่มแล้วนะเนี่ยจานเนี้ย
โอ้โหดูดิโอ้โหนี่นะฮะ นี่ส่วนของผม
อันนี้ไข่เยี่ยวม้า
พิเศษไข่ เยี่ยวม้าและไข่นี่เท่าไหร่ครับแม่
70เหมือนกันค่ะ
70เหมือนกันนะ
โอ้โหไข่ราคาดีอ่ะ
แม่ราคาอย่างนี้
นะฮะซึ่งแม่บอกไว้แล้วว่า
ว่า
ที่นี่โจ๊กปรินซ์เนี่ยจะมีความแบบเอกลักษณ์เฉพาะตัวในเรื่องของกลิ่น
ครับผม
เรายังไม่ได้กินนะแค่ได้กลิ่นจะมีความรู้สึกเอ๊ะไหม้หรือเปล่า มันจะมีกลิ่นไหม้ของข้าวนิดนึง
จริง
และก็แน่นอนครับเรื่องของหมูซึ่งหมูเนี่ย
เป็นไงเพื่อน
ไม่ใช่แค่ขนาดเต็มปากเต็มคำนะเกินปากเกินคำนะอันนี้
ปากเราใหญ่พอไหม
ปากละ warm เรียบร้อยแล้วแม่หนู warm เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองชิมเลยไหม
ชิมดีกว่า
เฮ้ย ข้าวไม่ได้ไหม้นี่
มันมีความแบบไหม้แบบไม่ได้แบบไหม้มากอ่ะคือไหม้แบบ
กลิ่นไหม้
กลิ่นหอมเออมันหอมอ่ะ
มันเป็นกลิ่นหอมค่ะมันไม่ได้ไหม้
มันเป็นกลิ่นหอมอ่ะ
เออไม่กลิ่นไหม้
เออ
แม่หนูไม่เข้าใจว่าทำไมอย่างร้านอื่นที่หนูเห็นน่ะเขาก็จะต้มหม้อใหญ่แล้วก็ตักเลยแต่ทำไมแม่ต้องมาพักไว้ที่หม้อเล็กก่อนน่ะ
ใช่ค่ะคือนี่มันเป็นเอกลักษณ์ของเราตั้งแต่แรกแล้ว
ฮะ
อ่า
การต้มหมูไว้ก่อนล่วงหน้ามันจะทำให้หมูมันด้านและไม่อร่อยมันจะแข็งแต่ของเราจะมันอร่อยแล้วก็หอมหอมทุกอร่อยทุกชามอะค่ะ
โอ้
ฮะ
เพราะมันไอรสชาติของหมูมันจะลงไปในโจ๊ก
ครับคุณแม่
หมูนี่เราขายวันหนึ่งได้ประมาณกิโลแม่ได้เคยนับบ้างไหม
เออ
ก็ไม่เคยนับอะค่ะ
มันเยอะใช่ไหม
ก็ทำใช่ค่ะใช่ใช่
มันไม่ไหวอะเนาะนับไม่ไหวอะ
ค่ะ
เนาะ
เดี๋ยวขออนุญาตตัดหมูนะมันใหญ่มาก
อร่อย เอาเลยเพื่อน เป็นไงเพื่อน
หมูอร่อยอ่ะ
เห็นป่ะเชื่อป่ะ
หมูอร่อยอ่ะ
ไม่เบื่อไม่เบื่อเพื่อน
โอ้ยแม่
โจ๊กปิ้นคือสุดแล้วอะเอา
ฟินอ่ะ ฟินจริงๆอ่ะ
ความเด่นคือตรงที่หมูก้อนใหญ่จริงแต่สุก
คืออ่ะหมูอ่ะก้อนใหญ่เท่านี้
เออ
แต่คุณเชื่อไหมนี่เดี๋ยวอ่ะ แต่คุณเชื่อไหมว่าข้างในอ่ะสุกเท่ากันหมด
ครับ โอ้
และไม่สุกเกินไปไม่แข็ง
ฮะ
มีความนุ่มและมีความเด้งและมีความหอมด้วย
ฮะ
กินเอาเราสองคนจะเงียบกันอย่างเดียวเลยเหรอฮะเราจะกินไม่พูดกับแม่เลยเหรอฮะ
หยุดไม่ได้แม่
แล้วเครื่องในอ่ะก็คือแบบใส่แบบฉ่ำมากแล้ว
ค่ะของเราสดของเราสด
เครื่องในไม่คาวเลย
ค่ะของเราสดค่ะ
แม่ผมถามนิดนึงความพิเศษของหมูก้อนเนี่ย ทำไมมันไม่แบบกระด้างมันดูแบบกัดแล้วนุ่มอ่ะมันดูแบบมันกินเท่าไหร่มันก็ไม่เบื่อ
นุ่มไหม
อาจารย์
ความพิเศษทำยังไงครับแม่
มันก็ทำแบบเนี้ยอย่างที่บอกอะต้มเราต้มทีละไม่มากอะแต่เราไม่ต้มเตรียมไว้ก่อนไงถ้าต้มนานแล้วมันจะกระด้างอะ
อ๋อ นะฮะ
ค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆถ้ามาแล้วสั่งเยอะอาจจะรอนานนิดนึงนะ
ใช่ต้องรอหมูสุก
ต้องบอกเลยเพราะว่าแม่ต้มหมูแบบสดๆสุกๆเอาตรงนั้น
ใช่ใช่ค่ะใช่
ไม่ได้มาต้มรวมเยอะๆนะฮะ
ใช่ไม่ได้ต้มรอค่ะไม่ได้ต้มรอ
ไม่ได้ต้มรอนะฮะ
สำหรับร้านโจ๊กปลิ้นก็ตั้งอยู่แถวบางรัก ตรงข้ามโรบินสันบางรัก ตรงมาประมาณ 200 เมตร ร้านจะอยู่ในซอยหน้าโรงหนังปรินซ์จุดสังเกตจะมีป้ายชื่อร้านให้เห็นอย่างชัดเจน ร้านเปิดทุกวัน 2 เวลา ช่วงเช้า 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยง และช่วงเย็นบ่าย 3 จนถึง 5 ทุ่ม แต่ถ้าหมดก่อนก็ปิดก่อน ราคาเริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้นเอง ยังไงมาลองทานกันได้เลยนะครับ
อ่ะโอ้โหอิ่มอร่อยมากๆยังไงแม่ฝากเลยนะฮะฝากร้านแล้วก็บอกพิกัดเลยว่าตอนนี้ร้านตั้งอยู่ที่ตรงไหนสำหรับใครที่อยากจะมาชิมที่ร้านฮะ
ค่ะท่านที่ยังไม่เคยมานะคะโจ๊กปิ้นเราจะอยู่ถนนเจริญกรุง
นี่นะครับมาอุดหนุนโจ๊กปิ้นคุณแม่นะครับที่แถวบางรักนะฮะแน่นอนนะครับรายการไส้กิ่วของเรานะครับการันตีเลยนะฮะว่าร้านของคุณแม่นะครับเป็นร้านที่โจ๊กอร่อยมากๆนะครับรับป้ายไส้กิ่วไปเลยครับคุณแม่ครับ
นี่ ใช่ เอ๊ะตบมือ
เย้
ค